ฉันบอกนายแล้วใช่ไหมล่ะว่าอย่าซื้อเศษเหล็กที่สำเพ็ง มันห่วยแตก ดูดิ ยิงทีบ้านบึ้มหมด กระทุ่ม กระท่อม ระเบิดหมด โอ้โห นายยิงให้ฉันดูหน่อยได้ไหมมาไม่ติดครับ เอาละครับจรวดบิ๊กไซบ้านบึ้ม แสนจะอลังการงานสร้างครับ ระเบิดจักรวาลด้วยสำเพ็งปืน เออเราต้องมาหวังพึ่งโชคลาภเข้ามาเว็บไททันสโตร์และสมัครสมาชิกก่อนอื่นก็เติมเงินเข้าไปที่อั่งเปานะครับ กดเข้าไปที่เติมอั่งเปามีเติมสองเท่านั้นนะฮะช่วงนี้ก็มีบอกวิธีการเติมทั้งหมดอยู่ในนี้อย่างละเอียด ก็เข้าไปดูกันนะจ๊ะ เลื่อนลงมาข้างล่างนี่ครับสองอั่งเปาครับผม เราก็ใส่ไปที่สามร้อยบาทที่เรามีอยู่ในกระเป๋าครับ บอกจำนวนหนึ่งคนนะ จะได้แบ่งแค่หนึ่งคนเพื่อไปเติมในเว็บนะอาจารย์นี่ฮะอั่งเปาสามร้อยบาทแล้วแค่คัดลอกลิงก์ตรงนี้ไป แล้วก็ไปเพิ่มนะครับ ใช้อยู่ห้าสิบห้าเครดิตในการสุ่มนะครับโอ้โห จัดไปเลยสามร้อยบาทของเราเนี่ยหนึ่งร้อยมาแล้วว่าหนึ่งร้อยมาแล้วว่า ไปต่อนะครับหนึ่งร้อยว่าหนึ่งร้อยว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย หนึ่งพันว่าทุกคนอะไรกันเนี่ยสามร้อยบาทเรางอกงามเป็นหนึ่งพันแล้ววะต่อไปก็จะเอาเงินออกในการคัดลอกลิงก์นะครับ จะเป็นลิงก์ของขวัญอั่งเปานะครับ แล้วก็กรอกเบอร์โทรเข้าไปฮะ แล้วก็เรียบร้อย แปะเข้า wallet เราหนึ่งพันบาทเนี่ย ซีดอากันเลยทีเดียว ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ผมได้ไปทำการอัพเศษเหล็กจากสำเพ็งมานะครับ ก็ สามารถเพิ่มพลังเนี่ยถึงหนึ่งล้านสาม อ่าก็ก็ก็น้อยอยู่นะครับผม เลือดเนี่ยประมาณ ประมาณสองล้าน เออ ประมาณสองล้านนะครับ ถือว่าค่อนข้างจะแรงนะ แรงนิดนึงนะครับ แรงนิดนึง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าแรงแค่ไหนนะครับ ดูกรอบดิครับ กรอบยังไม่แดงสามดาว แล้วก็สองดาวม่วงนะครับ คือแบบ ไก่กุ๊กกุ๊กยังเรียกว่านายกอ่ะ เออ
ไอ้บ้า เออ
ไก่ยังเรียกว่าพี่นะครับผม ก็จะมาดูกันนะครับว่ามันจะรุนแรงขนาดไหนนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวจะมาดูของที่ผมใส่กันก่อนนะครับ ของเนี่ยก็คือ เอ่อ ไก่เลยอะทักษะเปิดได้แค่ช่องเดียวเท่านั้น เพราะว่ายังไม่ได้สี่ดาวนะครับ ก็คือทักษะอัพยังไม่สุดนะครับ ตรงนี้ก็เปิดไม่ได้ต้องสี่ดาวก่อนนะครับ อุปกรณ์อัพเป็นสองดาวนะครับ เลือดก็อัพได้แค่สี่ดาวเท่านั้น เพราะว่า ไม่มีนะครับ ไม่มี <laughs> ไม่มีอุปกรณ์เพื่อจะอัพครับผม โอ้โห โคตรย่ำแย่นะครับ ย่ำแย่จริงๆนะฮะ แล้วก็อุปกรณ์นะครับ การ์ดพิเศษนะครับ แล้วก็การ์ด buff ค่อนข้างจะรีหายากนะครับ ต้องมีงบอะ เออ เอาง่ายๆต้องมีงบนะครับ ก็ อุปกรณ์ก็ใส่แค่นี้ไปก่อนนะครับ ดูฮะสองดาวแล้วก็สองดาวนะครับหนึ่งดาวแล้วก็สองดาวนะครับ เป็น เอช พี นะครับ เอช พี อัตราคริ เอช พี แล้วก็ เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ เอช พี ความเร็วหมดเลยนะฮะ การ buff ก็จะเป็น เอช พี นะครับ เนี่ยอัพแค่หนึ่งดาวนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รีหา เอช พี นะครับ แต่มันก็ยากนะครับ ที่มันจะได้ เอช พี ทุกแถวเนี่ยมันยากมากเลยนะ <laughs> มันยากมากเลยนะครับผม ก็ได้เป็น เอช พี ลดป้องกันอัตรา damage อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ เลือดอยู่ประมาณสองล้านนะครับ ส่วน damage เนี่ยโคตรน้อยตามเต้เลดินเนี่ยแสนเจ็ดนะครับ <laughs> น้อยไหมน้อยนะครับผม ส่วนความเร็วก็สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ อัตรา critical สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่อนข้างจะ เยอะอยู่นะ มันก็เยอะอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเขาใส่แผ่นต้านคริมาเนี่ย ก็แน่นอนว่า ไก่เลยนะครับผม หมายถึงเราเนี่ยไก่เลยนะครับ ก่อนอื่นจะมาทดสอบ damage นะครับ ก็เลือกคู่ต่อสู้สักคนหนึ่งอะนะ
ไปเดี๋ยวเราจะเอาสำเพ็งไปลุยกันนะครับผมเอออัพเซตเหล็กจากสำเพ็งมาแล้วเราก็ต้องพิสูจน์ความแรงกันหน่อยนะครับผมตอนนี้ฮะรองเท้ากาโร่ครับเปิดก่อนตาม
終わりだ。くたばれ。
step หวดเข้าไปแล้วเปิดสามตัวเลยเหรอเลี้ยงแลบเหรอโอ้โหบอกคำเร็วว่านานี้ King Engine นะครับผมกำลังอัพความเร็วให้อยู่แต่อุปกรณ์ไม่พร้อมเลยฮะตอนนี้อย่าเพิ่งด่าผมนะฮะแล้วเจาะดอกยางคืนเข้ามาไม่ติดครับเอาละครับจรวดบิ๊กไซบ้านบึ้ม สามครับกระท่อมเกือบระเบิดบอกคำเดียวว่า what the fuck แรงจัดๆนะครับร่างเท้าการโลฟังกลับเข้ามาเอาละครับเศษเหล็กจากสามเพลงแตกไปหนึ่งครับสวยพี่สวยกำลังแบบกุมขมับเพื่อรักษาตัวเองฮะแล้วก็โดดสะบั้นแคนจอหน้าเข้ามาครับเปรี้ยง ปิ้ง ขั้นอัปเกรดซะด้วยบอกคำเดียวว่าซีดอาซีดอานี่แน่ทางโจมตีก็คิง damage เยอะสุดครับ ตอกยกหน้าเข้ามาเรียบร้อยฮะแตกหนึ่งสวยพี่สวยลุกขึ้นมายิงจากกวดหยอดอีกหนึ่งนะเจาะดอกยางกุมรมกุมขมับ
終わりだ。
แล้วก็รังเท้ากาโล อาจูแปะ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 หวดเข้าไปครับเปรี้ยงอยู่ที่รามสองฮะจังหวะนี้คิงเอนจินขยายของบิ๊กโจเข้าไปฮะ อาจูปิ้งไม่เข้าครับ โอ้โหเจาะดอกยางคือทำไมไม่ติดโดดหมุนตัวเตะธรรมดาด้วยความหล่อเท่แต่อะไรกันนี่มันไม่เข้าเลยฮะ <laughs> มันไม่เข้าเลยฮะร่างเท้ามาอีกหนึ่ง step บอกคำเดียวว่า damage อยู่แสนสองโคตรเบาอะไรกันนี้ กระโดดตะบันแคทฝั่งเขาดูดเลือดแบบโคตรเต็มเต็มหลอดโอ้โหหูเลือดเด้งคอเถื่อนเกินแล้วพี่ อืมเจาะดอกยางคือทั้งมาครับ เขาเรียกว่าหลังหมัดหุกขวาเออเนี่ยเจาะดอกยางของจริง แล้วก็
終わりだ。
ร่างเท้ากาโลฝั่งเรา ตอกยกหน้าเข้าไปครับปรับเปี้ยงโอ้โห ติด กระดูกแตกสามตัวแล้วนะฮะแล้วคิงเอนจินต่อกระดูกแตกเข้าไปครับผมอือหือ เหนาะเหนาะสามล้านนะฮะแต่ก็ยิงหยอดเข้าไปจากลูกตะกั่วฮะ เปี้ยงเขาให้ อือหื แรงอยู่นะมันก็แรงอยู่นะแล้วก็ยิงหยอดเข้าไปหนึ่งนัดโอ้โหโคตรแรงเลยเขาหิวเลือดดวงเมื่อไหร่มึงจะตายเนี่ยโอ้โห โดนสะท้อนแตกไปแล้วหนึ่งแล้วก็งัดเข้าไปครับเปี้ยงเขาไม่ได้โดนสะท้อนหรอกโดนตะกั่วแหละเออตะกั่วยัดอีกหนึ่งเรียบร้อยฮะจมกองรากผักชีไปก่อนฮะคิงเอนจินตามต่อขยายของบิ๊กโชว์ด้วงเข้าไปด้วงบอกพี่แข็งกว่าน้องอีกนะ <laughs> พี่เนี่ยโคตรแข็งยิงหยอดเข้าไปครับจากรูปตะกั่วของจีนอสเย็ดเคไม่เข้าเลยฮะอะไรกันดีแล้วก็โดดสะบั้นแคชครับราก่อนคิงของบิ๊ก คิงของบิ๊กติดไม่ย่อท้อยังไม่แตกครับ แต่ไม่ไหวน่วงงัดตูดงอนแน่นอนครับระเบิดบ้านถล่มทวารครับเรียบร้อยเจ็บตูดกันเลยทีเดียวโอ้โหก็เรียกว่าของใหญ่สู้ของแข็งไม่ได้แหละครับผมแล้วยิงยอดเข้าไปฮะไม่เข้าเลยอะไรกันดีแล้วก็ตะกั่วไปอีกหนึ่งทีอาจื้อปืนใหญ่สำเพ็งเออ What the fuck? โอ้โห โอ้โหโดนสะท้อนตาย What What the fuck บอกคำนี้ว่าอะไรกันดี <laughs> อะไรกันดี บอกคำนี้ว่าเจ็บปวดหัวใจเหลือเกินเอ้ยรอบนี้มีแฟดว่ะแล้วอยากไฟกับแฟดดูครับพลังอยู่ประมาณสิบสองล้านนะครับก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่อะนะ มันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับแต่เราไปดวลกันเลยดีกว่านะฮะอ๋อรอบนี้ว่ะ รอบนี้เขาเปิดต่อสามตัวเลี้ยงแลบตาม step นะครับหลังเท้ากาโร่ไปปรับ เปี้ยงโอ้หน้าจุกจุกเจ็บเจ็บแล้วก็เจาะดอกยางคืนเข้ามาครับผมจังหวะนี้ฮะปาดหน้าตะเบื้องเข้าไปจากเต่าแฟชชิ่งหรือขึ้นแสงโจมตีแล้วก็เจาะดอกยางคืนเข้าไปครับแล้วก็เป่าลมตดยอดหน้ามันทันทีเออหอมสดชื่น นี่มันกินอะไรกันเนี่ยแล้วก็หลังเท้าต่อไปอีกหนึ่งทีครับจากฝั่งเราโอ้โหรอบนี้มาตะกัวแน่นอนนะจับหัวระเบิด damage ไปเย้โคตรแรงเลยเนี่ยก็เจาะเข้ามาอีกหนึ่งทีครับโอ้โหไม่ไหวแล้วน้องน้องอ้วนหนูแตกหมดแล้ว <laughs> แล้วเราขยายของบิ๊กขู่เข้าไปครับขู่แบบทุกคนที่ขวางหน้าฮะกระโดดสับหัวโอ้ยจิงแอนจินแตกอันนี้นี่คือทีมระเบิด damage สุดแสนจะอลังการงานสร้างครับระเบิดจักรวาลด้วยสำเพ็ง เอนจินโอ้โหแปดล้านสองครับโอ้ถือว่าแรงพอใช้ได้นะฮะแต่ว่ามันเก็บยกตี้ไม่ได้ประเด็น <laughs> ความแรงนี่ต้องยกให้นะครับแต่ว่ามันยังเก็บไม่ได้ไอ้น้องหลังเท้าไปทีหนึ่งครับแปลก จุกจุกเจ็บเจ็บหน้าสั่นกันเลยทีเดียวเจาะดักยางคืนเข้าไปกุมขมับฮะและหลังเท้าต่อเข้าไปอีกหนึ่ง step แป๊บเปี้ยงโอ้โหดวงตัวขัดขวางเลยนะฮะน่าจะไม่เว้นตีนด้วงแน่นอนนะครับระเบิดคิวปิดทะลงทวารราก่อนทีมชั้น เปี้ยงตูดแหกกันเลยทีเดียวเออ สวยพี่สวย อืมมันแรงอะไรขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะลองขำๆอีกสักตาหนึ่งนะ <laughs> มาดูกันว่าเศษเหล็กจากสำเพ็งเนี่ย damage จะยัดสุดได้แค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันก่อนนะฮะลองปรับเปลี่ยนความเร็วหลายๆตัวครับแทงท็อปอบรัดเฮ้ย นี่มันทีมอะตอมิกแองเจิลหน้านี้เจาะดอกยางคืนเข้าไปจากแทงท็อปอบรัดนะครับผม
くたばれ。
เขาเรียกว่าขยายช่วงนี้เล่นว่าวบ่อยอะพี่ นี่ฟาดหน้าเข้าไปครับหนึ่ง step ยกหน้าเบาๆอู้มีหน้ากากหวานด้วย อะไรกันดีหน้ากากหวานเจอของบิ๊กคิงเข้าไปเรียบร้อยจุ่มกลมขมับนะครับ โอ้โหพี่ใหญ่เกินใหญ่เกินไป
終わりだ。くたばれ。
เดี๋ยวก็หลังเท้ากาโร่เข้ามาครับ แปะ โอ้โหสี่ล้านโอ้โคตรแรงเลยเจาะดอกยางคืนเข้าไปฮะ แล้วก็จรวดจากสำเพ็งอัปเกรดครับผม ยิงเข้าไปครับเปี้ยงหกล้านสามฮะอ๋อมันตายไปตัวหนึ่งไง มันตายไปตัวหนึ่งนะครับ ก็เลยแค่โดนแค่หกล้านสามเท่านั้น เฮ้ย รอบนี้คือทีมแบบ อะไรกันดีอะตอมิกเนี่ยนะ มันมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร อ๋ออะตอมิกอยู่ตรงนี้ได้อย่างไรนี่ โอ้โห นี่มันทีมระดับแบบตำนานเลยนะครับ น่าจะแบบการูเข้าไปฟาดหลังเท้าแล้วอะตอมิกแค่ซึมปาดเปี้ยงยกตีอย่างเงี้ย
終わりだ。くたばれ。
มันไม่ใช่แล้วฟวดหน้าเข้าไปหนึ่งที ลาก่อนอะตอมิก ตำนานที่ยังไม่เคยมีลมหายใจ เออ ตำนานที่มีลมหายใจนะเออ เรียบร้อยครับ โอ้โห ชนะพลังสิบสองล้านแบบงงๆ อะไรเนี่ย มันต้องอวดไหมเนี่ย <laughs> ชนะอะตอมิกแคทซึมอะนะ นานี้ บอกคำเดียวว่าโคตรกระจอกกอกอยนะ <laughs> มันตกยุคตกสมัยไปแล้ว รอบนี้มันต้องจรวดอ่ำรอยจากอสัมเพลงแองเจิลระเบิดยัดรูทวาร เออ แบบบึ้มเบิ่มดูครับ อ๋อ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ระดับจีนอสสามดาวสองดาวม่วงนะฮะ
ああ、期待してるぜ。
ที่ไม่ขึ้นกรอบแดงเลย
化け物級のヒーローと戦えるのもよ。
สักติดเดียวเพราะว่าเอาเข้าตรงกึ่งนะครับผม ก็ กา จบกันไปแล้วกันนะครับ รอบนี้ก็ถือว่าโชว์ damage นิดหน่อยนะครับผม ก็แรงครับ แรงนะ ยอมรับว่าแรงนะครับ ส่วนเลือดที่มีน้อยนิดเนี่ย ก็แรงแล้วนะครับ เลือดน้อยก็แรงได้นะครับผม ก็ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่คนชอบยังปั้นไม่สุดไง เออ เดี๋ยวรอคลิปต่อไปนะครับ ว่าผมจะปั้นไปสักแค่ไหนนะครับ ก็เป็นไก่ต่อไปนะ น้องเหนอ <laughs> มาแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เดี๋ยวนี้มี stream ก็มาดูกันได้นะจ๊ะ <laughs> What the
These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want that body, baby.